ในเมื่อเราร้องเพลงเขาแล้วเขาต้องร้องเพลงเราปะ
อันแน่นอน
รู้จักไหมคะเพลงดังนะเพลงดังนะ
ผิดมากบอกเลย
เพลงนี้ออกขึ้นชุมชนตลอดเลย
ดังอะดัง
ดังแล้วเพลงดังแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวตามมาด้วยเพลงแอนเดี๋ยวเพลงแอนก็ดังนะคะกำลังโปรโมทช่วงนี้
นี่ ของคุณออกชุมชนแล้วโอ้ดิฉันยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงค่ะ
ตอนจริงยังไม่ไปเลยแค่ปากซอยอ่ะยังไม่มาเลย
หนูจะบอกอย่างหนึ่งหนูจะบอกอย่างหนึ่งว่าที่จริงอ่ะไม่ได้ชมแบบไม่ได้ชมตัวเองนะคะแต่ชม production ว่าที่จริงแล้วอ่ะเพลงของ AF เป็นเพลงที่ดีมากนะคะถ้าเกิดพวกเราหมายถึงเหล่าแฟนคลับหรือคนที่ได้ฟังเพลงนะคะแล้วก็ช่วยกันที่จะสนับสนุนนะคะก็ทำให้สามารถทำให้เพลงของพวกเรานะคะดังได้อุ้ยพูดดีว่ะเฮ้ย
ค่ะ สนับสนุนด้วยการ สนับสนุนยังไงคะ
สนับสนุนด้วยการโทรเข้าไปขอเพลงนะคะโทรเข้าไปขอเพลงได้ที่ตามคลื่นวิทยุต่างๆนะคะหรือไม่ก็โหลดได้
โหลดได้ หรือไม่ก็โทรหาพี่โย จากมินิคอนเนี่ยอยากฟังเพลงเบบี้โตอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือไม่ก็บอกผ่านทางใครๆก็ได้ เรารับการจ้าง
เราบอกไปเลยว่าเรารับอีเวนต์เรารับทุกอีเวนต์นะคะ
รับค่ะรับหมดค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแอนร้องเพลงพี่มากดีกว่านะคะ
อะไรเลยค่ะ
มาเลยค่ะผิด
เดี๋ยวก่อน
มากไหม
โอเค
ว่าฉันเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าผู้หญิงคนอื่นคนไหนจิตใจของฉันทำด้วยอะไรจนไม่ได้ดีเลย บอกว่าฉันนี่มันเข้มแข็งกว่าคุณผู้หญิงคนธรรมดาแต่ตัวของฉันไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วคนก็ไม่ไปก็ภาพยนตร์ที่ซึ้งใจบางครั้งทำฉันอ่อนไหวจนต้องร้อง แต่ว่าเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายก็มันไม่ไกลแค่นั้นเองไม่ได้จะเป็นจะตายจะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอและเธอและเธอและที่ไร้ค่า จริงๆแล้วฉันไม่ได้ซับซ้อน และตัวของฉันไม่ได้เข้มแข็งกว่าคุณผู้หญิงคนอื่นรู้ไหมแต่ที่ตัวฉันไม่เป็นอะไรเป็นเพราะ ว่าเธอเพื่อนเราเก่งสู้เงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นฉันก็หวั่นไหวจนต้องร้อง แต่ว่าเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายก็มันไม่ไกลแค่นั้นฉันยังสบาย จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้รักไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า เอาช่วยกัน
น่ะคือที่สังเกต
ชุดเยอะจังวะ
ตกใจเหมือนกันเข้าถึงเฮียเดี๋ยวหนูมาหนูเป็นชุดนึง มันยังมีชุดใหม่อีกเว้ย
เออ
ตลอดเวลา
ค่ะ
อ่ะได้เวลาทำงานแล้วลูกๆทุกคนครับ
อะไร ค่ะ
หลังจากที่คอนเสิร์ตของพวกเรา
พี่คะแป๊บนึงไม่รีดผ้าหน่อยนะ
ครับ ยัง
ลายมัน
อ๋อ
เป็นโซล
ไม่มีเตารีดเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์ข้างหลังทำงานก่อนหลังจากที่คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ ถูก อะไรก็ตาม
อะไรก็ตามซัดสาด
อย่าพูดถึงมัน เอาเป็นว่าตอนนี้ วันและเวลาได้กำหนดแล้วหลังจากที่เลื่อนกันมาวันเป็นเดือนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะถูกต้อง
กับคอนเสิร์ตAF6 Debutant นะครับ Present Café de l'Amour เน่ กำหนดวันแล้ววันที่ 30 เมษายนวันศุกร์ที่ 30 เมษายนนะครับ
ใช่